อืม ครับพี่น้อง เกือบมันบ่เห็น คันบ่เห็นนี่สิซ้ำใดครับคิดเบิ่งข้าวเดียว ลึบๆขึ้นเลย แจ่งสารอาหารหมูแห้งครับพี่น้องนี่ใหญ่แห้ง อืม ยาวแห้ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับบ่าวทิวพาเข้าสวนคือเก่าครับมื้อนี้ เก็บซูกินี่ครับผมไก่สิเบิดแล้วเนาะเพราะว่า ไก่สิเบิดหนาวแล้วครับพี่น้องหน่วยก็เริ่มรีบเริ่มอิหยังแล้ว ปกติหน่วยก็สิขึ้นมาหลายอยู่ครับยังขึ้นอีกก็มีแต่ว่าบ่ค่อยใหญ่เนาะ มาครับมาเบิ่งรอบนี้ โอ้ยเก็บขายตลาดน้ำบานก็เก็บหลายรอบแล้วครับแต่บ่ได้ถ่ายคลิปลงเนาะ นี่ครับ หม่องบ่าวที่ปลูกอยู่จังหวัดอุบลครับผมอำเภอบุญทลิก มันขึ้นมาใหม่ก็มีอยู่นี่ครับ ยังได้เก็บเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ค่อยใหญ่แล้วครับ นี่ พี่น้องต้นเดียวได้นี่ครับ ต้องสิตัดใบมันออกให้เบิ่ง พี่ ต้นหนึ่งพี่ หยอดมาหอดพี่ละ อุ้ย หน่วยก็มีอยู่นี่ควรยางใหญ่เลย มันก็สิแตกไปเรื่อยๆแล้วครับผม หน่วยก็สิเกิดอยู่ถึงใบ
เกิดตามขอเนาะ
แมนเป็นขอเป็นขอกันไปเลย
บู๊ยพู้น
อุ้ยแหลมไปแต่พี่ก็เห็น
ใหญ่กว่าขาแล้วเนาะ
ใหญ่แฮะ กำลัง อืม นี่ครับออกถึงใบแนวนี้เลยเนาะ หาเก็บดอกไม้ป่าเนาะ ดอกผักขอนแคนครับผมถ้าติดตามได้เนาะ น่าสิเป็นดอกแล้วครับป่านนี้ ครับพี่น้อง เกือบมันบ่เห็น คันบ่เห็นนี่สิซ้ำได้ครับคิดเบิ่งข้าวเดียว ลึบๆขึ้นเลย เบิ่งครับพี่น้องต้นนี้ หน่วยอื่นกระปงอยู่ครับแต่ว่า ที่หลีบๆเนาะต้องหา ปุ๋ยหาฝุ่นมาใส่ แจงสารอาหารหมูแห้งครับพี่น้องนี่ใหญ่แห้ง ใหญ่กว่าขาคุณ เก็บมือเว้นมือได้เลยครับ น้ำบานก็คล้าย นี่ เบิ่งครับพี่น้องจักหน่วยครับต้นนี้ที่เราเก็บมา ผลผลิตนี่ไม่ต้องปลูกพูดถึงครับได้หลายแห้งคุ้มแห้งละ ลงทุนปลูก น้อยเดียว ได้เก็บปักโดนหนึ่งเป็นเดือนละมั้งเนี่ย มาที่ลงคลิปเก็บมันนี่โดนแล้วด้วยนี่ เกือบสิพอเดือนแล้ว ครับพี่น้อง ตอนใดยังมีปุ๋ยยังมีอันนี้ ใหญ่นี่ โอ้ ยาวดีแฮง ครับมื้อนี้ก็มีคนสั่งนำครับผมสั่งออนไลน์ ที่ว่าสิเก็บขายให้เพิ่นแต่ว่าหลังจากมื้อนี้ไปอาจจะบ่ได้ส่งแล้วครับ เพราะว่ามันไกลเนาะขานไปส่งแล้วครับ คนสั่งบ่ค่อยหลายครับ มื้อนี้ก็สั่งผู้หนึ่งสองโล จากบุญทลิกไปส่งพุ่นครับน่าจะรวยพุ่นเนาะเพราะว่าบุญทลิกเพิ่นบ่เปิดสมาชิกให้ครับ โอ้ยหน่วยนี้บางทีนะ นี่ครับอุ้ย หน่วยนี้ครับ ทำพันธุ์คือกันแต่ว่าก็มี หน่องๆขึ้นมายังใหญ่อยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ฝนผลผลิตมันก็เริ่มจะเบิดแล้วครับเบิ่ง แต่ก็สิมีขึ้นมาเรื่อยๆก็สิเก็บขายน้ำบานครับ เพราะว่า ปีหน้าพุ่นละครับบาวที่ยังสิปลูกอีก ปลูกได้แต่ช่วงหน้าหนาวเนาะเพราะว่าบางคนนี่ปลูกหน้าหนาวก็บ่เป็นหน่วยเลยครับพี่น้อง เหมือนว่าปลูกแล้วสิ เฮ็ดได้เนาะ ต้อง ขยันอีหลีครับ ต้องรดน้ำซุมื้อครับพี่น้อง รดน้ำบำรุงใส่ปุ๋ย มันเบิ่งเอาครับ ปีนี้บ่าวทิวก็ฮอดแต่ทดลองปลูกปีแรกคือกันครับผลตอบรับก็ดีแฮงเลยแหละ เพราะว่าจังไดก็อยู่ไร่อยู่สวนเนาะพี่น้อง หาแนวปลูกตัว ปีหน้าก็อาจสิปลูกหลายชนิดกว่าเก่าครับ อาจสิมีบักอื้อบักหยังมาเนาะ นี่ครับ ปีหน้าสิหาพันธุ์แปลกๆมาปลูกให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ปีนี้คนอาจจะเริ่มรู้จักแน่แล้วครับ นี่ครับจุดประสงค์ก็คืออยากให้คนหูครับพี่น้อง วันมีพืชชนิดนี้อยู่ นำบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าไปขายนำบ้านบางคนเพิ่นก็ยังบ่ทันหูอยู่ครับแถวบ้านบ่าวทิวก็ได้ บางคนเพิ่นก็โทรมาถามอยากได้เมล็ดพันธุ์เพราะว่า บ่เคยเห็นเนาะ บางคนเพิ่นก็ว่าบักอื้อบางคนเพิ่นก็ว่าบักอันนั้นอันนี้เนาะบักบัวบักแตงเนาะแตงจริงหมดนะครับ มันคืออีครับแต่ว่ามันบ่แม่นครับมันก็สิใกล้ๆเคียงกันครับ สำหรับประเทศเฮาเนาะยังบ่ทันเข้าถึงปานใดแต่ว่าประเทศนอกเพิ่นก็ กินจนอันนี้แหละครับ แถมกินแต่หน่วยใหญ่ๆพร้อมในทางเพิ่นนะ บ้านเฮายังอยากกินหน่วยน้อยๆอ่อนๆอยู่เนาะ ประเทศนอกเพิ่นขายเป็นหน่วยเพิ่นเด้ครับพี่น้องเพิ่นคัดเอาแต่ หน่วยคาเคียนคาเคียนพี่น้อง ประเทศนอกครับผมเพิ่นกินดี บวบฝรั่งเพิ่นว่า อืมหน่วยเขียวครับผม อืม ยาวแฮะ นี่ครับพี่น้อง ปกติประเทศนอกเพิ่นก็กินหน่วยซ้ำนี่แล้วก็ใหญ่กว่านี้ขึ้นไปเนาะ คัดแบบหน่วยเรียวๆงามๆเลยครับเพิ่นเอาไปขายกัน นี่ งามๆเลยครับ มาตรฐานแห่งครับหน่วยนี้ อืม อีกหน่อยนึงครับพี่น้อง ต้องตัดใบมาห่อ ห้องขึ้นบ่ให้มันชื้นครับผม แถมยาก็บ่ได้ฉีด มันหอมแบบนี้ก็สิมี แมลงมาตอมมาเจาะกินครับ ในในเป็นตะลายเนาะ <laughs> ออกทุกงาเลย งาถึงงาไต่มีเบิดครับว่าแต่มีใบขึ้นเนาะเว้ย ครับพี่น้องต้นนี้เสียดายแฮง เบิ่งบ่มีหยอดแล้วน่าจะหักครับ ไปต่อบ่ได้แล้ว งอเลย <laughs> นี่สองหน่วย เดียวครับพี่น้อง ป๊าด หน่วยใหญ่ขำไว้เลย ต้นเดียวจักหน่วยนะครับนี่ แตกขึ้นมาอีกกับบักลายหนึ่ง นี่ โอ้ น้องๆกำลังขึ้นมาครับผม มื้อนี้ก็เก็บแต่ของเจ้าของคือเก่าแล้วครับผม ลอยหลุมครับ ของเจ้าของปลูกลอยหลุมนี่ครับพี่น้องต้น พี่อยู่ปลายก็มี เบิ่งนี่งาน้อยๆนี่เนาะ มีหน่วยครับเบิ่งพุ่นหน่วยบักหยาหนึ่ง บ่ได้วางไว้เลยครับนี่ดึงบ่ออกเลย ให้พี่น้องเบิ่ง น้อยๆหนึ่งเนาะตัดใบจ่อยนี่ ต้นเดียวกันครับ อืม ยังมีลายหลุนอยู่เนาะ ครับพี่น้อง อีกต้นหนึ่ง เบิ่งมีจักหน่วยกิ่งนี่ ต้นเดียวกันครับเบิ่งแตกออกมาเก็บไปลายหลุนพร้อมเลย พี่ ต้นรักเพิ่น นี่ อืม พี่น้องครับ พันหนึ่งครับตัวนี้พันเขียว ตัวยางใหญ่เลย คุณหน่วยหนึ่งเนาะกำลังเหลืองบ่นั่นดากกำลังกลนซองครับผมนะ โอ้ยหน่วยดกครับต้น ออกมาน้ำงาก็มี ยังหน่อย อืม อืม อ๋อ ต้นใหญ่แห้งหน่วยบ่ทันใหญ่ อยู่ปลายครับ เอาละครับพี่น้องก็เก็บแล้วแล้วครับมื้อนี้ ลอยหลุมของบ่าวทิวครับผม บ่ได้เก็บของแม่ของน้องใส่น้ำเลยครับเก็บเอาแต่ของเจ้าของครับหนึ่งร้อยหลุมผลผลิตมือหนึ่งต่อมือครับผมนี่ เก็บมือต่อมือเลยก็ได้ครับนี่เก็บมือเว้นมือครับเก็บมาตลอดเลยครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายลงให้เบิ่งเนาะ เก็บไปขายน้ำบานแน่ครับผม วันนี้มีคนสั่งก็มาเก็บไปส่งให้เพิ่นอีกครับสองโหลเนาะ ถือว่าได้หลายเติบคือเก่าแล้วครับ สองอันนี้เลยสองตาตาหนึ่งกับคุหนึ่งครับผม ถือว่ารายได้ดีเลยทีเดียวครับพี่น้องสุดยอดขนาดเนาะได้เก็บซุมือครับ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ